สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ช่อง YouTube Khon Kaen City นะครับ ครับวันนี้กับบรรยากาศสดๆนะครับ ที่ ตลาดบางลำภูขอนแก่นนะครับ ศูนย์รวมทุกอย่างนะครับ ที่ตลาดบางลำพูนะครับ เปิดให้บริการทุกวันครับ บรรยากาศที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ มีสินค้าท้องถิ่นเมนู ตามฤดูกาลนะครับ
แล้วตัวใหญ่เนาะ
เมนูพืชผักวัตถุดิบบ้านๆท้องถิ่นนะครับ มาจ่ายตลาดกันนะครับใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับ มีพืชผัก ราคาส่งนะครับ
เป็นใบ กำลังกินของหันมันยินแท้แท้เดียว
กับบรรยากาศที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ โดยเฉพาะช่วงกลางวันนะครับ ก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะครับ เป็นช่วง ใช้จ่ายการตลาดนะครับ ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางค้าส่งนะครับ วัตถุดิบ ของกินของใช้มากมายนะครับ มาครบจบที่เดียวครับที่ตลาดบางลำภูขอนแก่นนะครับ ขนาดช่วงสายๆนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณ 9 โมงเช้านะครับ 9 โมงกว่าๆนะครับ ถ้ามาเช้ามืด ก็จะแออัดกว่านี้นะครับ เพราะว่าผู้ประกอบการร้านค้าร้านขายนะครับ มารับ วัตถุดิบตรงนี้นะครับ พืชผักอาหารสดต่างๆนะครับ ตลาดสดขอนแก่นก็จะมีหลายโซนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดบางลำภู ตลาดศรีเมืองทอง ตลาดหนองใหญ่นะครับ มีทุกมุมเมืองนะครับ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ วันนี้แอดมินเอาบรรยากาศนะครับ ที่ตลาดบางลำภูมาฝากทุกท่านนะครับ ซึ่งตลาดบางลำภูขอนแก่นนะครับ ก็จะมี อาหารที่หลากหลายนะครับ อาหารตามฤดูกาลวัตถุดิบต่างๆนะครับ ของกินของใช้ครบครันนะครับ ที่นี่นะครับ เป็นตลาดใหญ่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับ ช่วงเช้าก็จะประมาณนี้นะครับมาจ่ายตลาดกันนะครับของชาวเมืองนะครับ แนะนำมาช่วงเช้าถึงกลางวันนะครับถ้าบ่ายเย็นมาก็ จะ เริ่มทยอย นะครับปิดบางร้านนะครับ